สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกัน EP ที่ 441 นะคะ EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ 441 นะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่ 24 ค่ะ เดือนกรกฎาคมปี 2568 นะคะ คลิปนี้น้องมีพามาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 83 รายการนะคะ 83 รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 78 องค์ละ 300 บาท รายการที่ 79 ถึงรายการที่ 80 องค์ละ 500 บาท และรายการที่ 81 ถึงรายการที่ 82 เป็น 700 บาทนะคะ และรายการที่ 83 จะเป็นราคาหลักพันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้ามาบอกอีกทีนะ พี่ๆท่านใดนะคะสนใจนะคะสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0814939166 นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือจะสแกน QR Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะสำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางนะคะ เพียง1รายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง 2 องค์ขึ้นไป แม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะคะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 78 นะคะ พี่ๆจะเป็นองค์ละ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ 4 องค์ 1,000 บาทนะคะ รายการที่ 79 ถึง 80 500 นะคะ 81 ถึง 82 700 บาท 83 เป็นราคาหลักพันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่ 1 ถึงรายการที่ 78 กันก่อนเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นพระหูยานนะคะ รายการที่ 1 ด้านหน้า รายการนี้รายการที่ 1 นะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 1 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 2 เป็นพระสมเด็จค่ะด้านหน้า รายการที่ 2 ด้านหลัง รายการที่ 2 ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ 2 นะคะ พระสมเด็จนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ เป็นพระหลวงพ่อทาค่ะ รายการที่ 3 ด้านหน้า รายการที่ 3 ด้านหลังค่ะ รายการที่ 3 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 3 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 4 ด้านหลัง รายการที่ 4 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 4 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 5 รายการที่5นะคะเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนค่ะรายการที่5ด้านหน้านะคะ รายการที่5ด้านหลังรายการที่5ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่5นะคะต่อไปนะคะรายการที่6รายการที่6เหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะด้านหน้ารายการที่6ด้านหลังรายการที่6ด้านข้างรายการนี้รายการที่6นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7ด้านหน้ารายการที่7ด้านหลังรายการที่7ด้านข้างรายการนี้รายการที่7นะคะต่อไปนะคะรายการที่8รายการที่8นะคะเหรียญหล่อค่ะหลวงพ่อแก้วนะคะรายการที่8ด้านหน้า รายการที่8ด้านหลังค่ะรายการที่8ด้านข้าง รายการนี้รายการที่8นะคะต่อไปนะคะรายการที่9รายการที่9เป็นพระสมเด็จนะคะด้านหน้ารายการที่9ด้านหลังค่ะรายการที่9ด้านข้างรายการนี้รายการที่9นะคะต่อไปนะคะรายการที่10รายการที่10นะคะเหรียญหล่อหลวงปู่อีค่ะรายการที่10ด้านหน้ารายการที่10ด้านหลังรายการที่10ด้านข้างรายการนี้รายการที่10นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่ออีต่อไปรายการที่11ค่ะ11นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ11ด้านหน้า11ด้านหลัง11ด้านข้างรายการนี้รายการที่11นะคะต่อไปนะคะรายการที่12 12นะคะด้านหน้าค่ะ พระกิ่งนะคะรายการที่12ด้านหน้า12ด้านหลังพระกิ่งไพรีพินาศ12ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่12นะคะต่อไปนะคะรายการที่13 13เหรียญหล่อค่ะด้านหน้า13ด้านหลัง13ด้านข้างรายการนี้รายการที่13นะคะต่อไปนะคะรายการที่14รายการที่14นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยค่ะรายการที่14ด้านหน้า14ด้านหลังค่ะ14ด้านข้างรายการนี้รายการที่14นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยต่อไปนะคะรายการที่15ค่ะ รายการนี้รายการที่15ด้านหน้า รายการนี้รายการที่15นะคะพระสมเด็จ15ด้านหลังค่ะรายการนี้รายการที่15นะคะพระสมเด็จนะคะ รายการนี้รายการที่15พระสมเด็จค่ะ รายการนี้รายการที่15พระสมเด็จนะคะด้านหน้า15ด้านหลังค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่16 16รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่16ด้านหน้า16ด้านหลัง16ด้านข้าง รายการนี้รายการที่16นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวด ก้น194นะคะ รายการที่16ค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่16ต่อไปนะคะ รายการที่17ค่ะ17เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่17ด้านหน้า17ด้านหลังค่ะ17ด้านข้าง รายการนี้รายการที่17นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่18ค่ะ18รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ18ด้านหน้า18ด้านหลังค่ะ18ด้านข้าง รายการนี้รายการที่18นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่19นะคะ เป็นเหรียญพ่อฉุยนะคะ19ด้านหน้า19ด้านหลังค่ะ19ด้านข้าง รายการนี้รายการที่19ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุย ต่อไปรายการที่20ค่ะ20ด้านหน้านะคะ20ด้านหลัง20ด้านข้าง รายการนี้รายการที่20นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่21ค่ะ21นะคะ เหรียญหล่อนะคะ21ด้านหน้าค่ะ21ด้านหลังนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ21ด้านข้าง รายการนี้รายการที่21นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไป ต่อไปรายการที่22ค่ะ22นะคะ ด้านหน้าค่ะ22ด้านหลังค่ะ22ด้านข้าง รายการนี้รายการที่22นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่23นะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ23เหรียญพระพุทธโสธรนะคะ ปี2460รายการที่23ค่ะ23ด้านหลัง23ด้านข้าง รายการนี้รายการที่23นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่24ค่ะ24นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อจาด24เหรียญหล่อหลวงพ่อจาดด้านหน้าค่ะ24ด้านหลัง24ด้านข้าง รายการนี้รายการที่24นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อจาด ต่อไปนะคะ รายการที่25รูปหล่อหลวงพ่อเงิน25รูปหล่อหลวงพ่อเงินด้านหน้าค่ะ25ด้านหน้า25ด้านหลังนะคะ25ด้านข้าง รายการนี้รายการที่25นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่26ค่ะ26ด้านหน้านะคะ เหรียญหล่อ26 26ด้านหลัง26ด้านข้าง รายการนี้รายการที่26นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่27 27นะคะ เหรียญหล่อค่ะด้านหน้า27ด้านหลังค่ะ27ด้านข้าง รายการนี้รายการที่27นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 28นะคะเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ28ด้านหน้า รายการนี้รายการที่28นะคะด้านหน้าค่ะ28ด้านหลัง28ด้านข้างรายการนี้รายการที่28นะคะต่อไปนะคะรายการที่29ค่ะ29หลวงพ่อทาค่ะ29ด้านหน้า29ด้านหลัง29ด้านข้างรายการนี้รายการที่29นะคะต่อไปนะคะรายการที่30 30เหรียญหล่อนะคะรายการที่30ด้านหน้า30เหรียญหล่อหลวงพ่อห้องวัดช่องลมค่ะรายการที่30 30ด้านหลัง30ด้านข้างรายการนี้รายการที่30นะคะต่อไปรายการที่31 31ด้านหน้าค่ะ31ด้านหลังเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะรายการที่31ด้านข้าง รายการนี้รายการที่31นะคะเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ รายการนี้รายการที่31นะคะเหรียญหลวงปู่หมุนต่อไปรายการที่32นะคะ32ด้านหน้าค่ะ32ด้านหลัง32ด้านข้างรายการนี้รายการที่32นะคะต่อไปนะคะรายการที่33 33ด้านหน้าค่ะ33ด้านหลัง33ด้านข้างรายการนี้รายการที่33นะคะต่อไปรายการที่34 34หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ34ด้านหน้า34ด้านหลัง34ด้านข้างรายการนี้รายการที่34นะคะหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะต่อไปรายการที่35 35เหรียญหล่อพ่อเพชรค่ะ35ด้านหน้า35ด้านหลัง35ด้านข้างรายการนี้รายการที่35นะคะต่อไปนะคะรายการที่36 36ด้านหน้าค่ะ36ด้านหลัง36ด้านข้างรายการนี้รายการที่36ค่ะต่อไปรายการที่37 37นะคะเหรียญหล่อชินราชขาวลอยค่ะรายการที่37ด้านหน้า37ด้านหลัง37ด้านข้างรายการนี้รายการที่37ต่อไปรายการที่38หลวงปู่เอี่ยมวัดหนองพวงค่ะ38ด้านหน้า38ด้านหลัง38ด้านข้างรายการนี้รายการที่38นะคะ รายการนี้รายการที่38ต่อไปรายการที่39 39เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ39ด้านหน้า39ด้านหลังค่ะรายการนี้รายการที่39นะคะเหรียญหลวงปู่ศรีด้านข้างรายการนี้รายการที่39ค่ะต่อไปรายการที่40 40เหรียญหล่อชินราชเขาลอยของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รายการนี้รายการที่40ค่ะด้านหน้า40ด้านหลัง40ด้านข้าง รายการนี้รายการที่40นะคะ ต่อไปรายการที่41เหรียญหล่อค่ะ41ด้านหน้า41ด้านหน้าค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อปื้มนะคะ41นะคะ41ด้านหลังค่ะ41ด้านข้าง รายการนี้รายการที่41นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อปื้ม ต่อไปรายการที่42พระปิดตาค่ะ42พระปิดตาด้านหน้า42ด้านหลัง42ด้านข้าง รายการนี้รายการที่42นะคะพระปิดตาค่ะ ต่อไปรายการที่43นะคะเหรียญหล่อค่ะด้านหน้า43ด้านหลัง43ด้านข้าง รายการนี้รายการที่43นะคะ ต่อไปรายการที่44พระปิดตาค่ะ44พระปิดตาด้านหน้า44ด้านหลัง44ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่44นะคะ ต่อไปรายการที่45 45ด้านหน้าค่ะ45เหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะคะด้านหน้า45ด้านหลังค่ะ45ด้านข้าง รายการนี้รายการที่45นะคะเหรียญหล่อหลวงปู่รอด ต่อไปรายการที่46นะคะ รายการที่46นะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะหลวงปู่รอดทรงสามเหลี่ยมนะคะ ด้านหน้านะคะ รายการนี้รายการที่46ด้านหน้าค่ะ46ด้านหลัง46ด้านข้าง รายการนี้รายการที่46นะคะ ต่อไปรายการที่47ค่ะ47ด้านหน้านะคะ รายการที่47นะคะ รายการที่47เป็นพระไม่ทราบที่ค่ะด้านหน้า47ด้านหลัง47ด้านข้าง รายการนี้รายการที่47นะคะเป็นพระไม่ทราบที่ ต่อไปรายการที่48ค่ะ48พระกิ่งค่ะด้านหน้า48ด้านหลัง รายการนี้รายการที่48นะคะพระกิ่ง48ด้านข้าง รายการนี้รายการที่48นะคะพระกิ่งค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่49 49นะคะด้านหน้าค่ะ49ด้านหลัง49ด้านข้าง รายการนี้รายการที่49นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่50 50เหรียญหล่อนะคะ50ด้านหลัง50ด้านข้าง รายการนี้รายการที่50นะคะเหรียญหล่อค่ะ50นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อกันนะคะเหรียญกลมนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่50นะคะ50ด้านหลัง50ด้านข้างรายการนี้รายการที่50นะคะต่อไปรายการที่51 51นะคะรูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อช้างค่ะรายการที่51นะคะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อช้างนะคะ รายการที่51นะคะด้านหน้า51ด้านหน้าค่ะ51ด้านหลัง51ด้านข้างรายการนี้รายการที่51นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อช้างนะคะรายการที่51ต่อไปรายการที่52 52เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ52ด้านหน้า52ด้านหลัง52ด้านข้างรายการนี้รายการที่52นะคะเหรียญหลวงพ่อแดงต่อไปรายการที่53 53นะคะเหรียญหล่อพ่อทาค่ะ53ด้านหน้า53ด้านหลัง53ด้านข้างรายการนี้รายการที่53นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อทาต่อไปรายการที่54ค่ะ54พระกิ่งค่ะด้านหน้า54ด้านหลัง54ด้านข้างรายการนี้รายการที่54ค่ะพระกิ่งค่ะรายการนี้รายการที่54นะคะต่อไปรายการที่55 55ด้านหน้าค่ะ55นะคะพระอุปคุตพิมพ์จกบาทนะคะ55ด้านหน้านะคะ รายการนี้รายการที่55ค่ะ55ด้านหลัง55ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่55นะคะต่อไปนะคะรายการที่56 56เหรียญหลวงพ่ออ่ำค่ะ56เหรียญหล่อหลวงพ่ออ่ำด้านหน้า56ด้านหลัง56ด้านข้างรายการนี้รายการที่56ค่ะต่อไปรายการที่57 57ด้านหน้าค่ะ57ด้านหลัง57ด้านข้างรายการนี้รายการที่57นะคะต่อไปรายการที่58 58ด้านหน้าค่ะ58ด้านหลัง58ด้านข้างรายการนี้รายการที่58นะคะต่อไปนะคะรายการที่59ค่ะ59ด้านหน้าค่ะ59นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะคะ59ด้านหน้า59ด้านหลังค่ะรายการนี้รายการที่59นะคะ59ด้านข้างต่อไปนะคะรายการที่60ค่ะ60ด้านหน้านะคะเป็นพระไม่ทราบที่ค่ะ60ด้านหลัง60ด้านข้างรายการนี้รายการที่60นะคะต่อไปรายการที่61ค่ะ11นะคะรูปหล่อไม่ทราบที่ด้านหน้า61ด้านหลัง61ด้านข้างรายการนี้รายการที่61นะคะต่อไปนะคะรายการที่ 62 ด้านหน้าค่ะ 62 ด้านหลัง 62 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 62 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 63 63 ด้านหน้าค่ะ 63 ด้านหลัง 63 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 63 ต่อไปรายการที่ 64 ค่ะ 64 นะคะ ด้านหน้าค่ะ 64 นะคะ ด้านหน้านะคะ รายการนี้รายการที่ 64 นะคะ พระปางลำพึงนะคะ รายการที่ 64 นะคะ ด้านหน้า 64 ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่ 64 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 65 65 ด้านหน้าค่ะ 65 ด้านหลัง หลวงปู่ทวด รายการที่ 65 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 65 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 66 66 เหรียญหล่อหลวงปู่ไข่ 66 เหรียญหล่อหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหน้า 66 ด้านหลัง 66 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 66 นะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ไข่ ต่อไปรายการที่ 67 ค่ะ 67 หลวงปู่ทวดด้านหน้า 67 ด้านหลัง 67 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 67 นะคะ ต่อไปรายการที่ 68 ค่ะ 68 หลวงพ่อกวยค่ะ วัดบ้านแค 68 นะคะ 68 ด้านหลัง 68 ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ 68 นะคะ ต่อไปรายการที่ 69 69 นะคะ ท่านอาจารย์เอี่ยมค่ะ 69 ด้านหน้า 69 ด้านหลังค่ะ 69 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 69 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 70 70 เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านหน้า 70 ด้านหลัง 70 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 70 ค่ะ พระสมเด็จนะคะ ต่อไปรายการที่ 71 71 พระสมเด็จเช่นกันค่ะ 71 ด้านหน้า 71 ด้านหลังนะคะ รายการนี้รายการที่ 71 นะคะ พระสมเด็จค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 72 72 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ 72 ด้านหน้าค่ะ 72 ด้านหลัง 72 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 72 นะคะ ต่อไปรายการที่ 73 73 นะคะ ด้านหน้าค่ะ 73 ด้านหลังนะคะ 73 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 73 ต่อไปรายการที่ 74 ค่ะ 74 ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ 74 ด้านหน้า 74 ด้านหลัง 74 ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ 74 นะคะ ต่อไปรายการที่ 75 75 เหรียญหล่อพ่อไปค่ะ 75 ด้านหน้า 75 ด้านหลัง 75 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 75 นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไป ต่อไปรายการที่ 76 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิม 76 ด้านหน้า 76 ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่ 76 วัดหนองโพนะคะ 76 ต่อไปรายการที่ 77 นะคะ เหรียญพระมงคลเทพมุนีค่ะ 77 ด้านหน้า 77 ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่ 77 ต่อไปนะคะ รายการที่ 78 เหรียญพระพรหมค่ะ 78 ด้านหน้าค่ะ เหรียญพระพรหมนะคะ 78 นะคะ 78 ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่ 78 นะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 78 องค์ละ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทค่ะ 4 องค์ 1,000 บาทนะคะ รายการที่ 78 รายการที่ 79 นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่ 79 500 บาทค่ะ รายการนี้รายการที่ 79 500 ค่ะ รายการนี้รายการที่ 79 500 บาทค่ะ ด้านหน้า 79 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 79 นะคะ 500 บาทนะคะ รายการนี้รายการที่ 79 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 80 นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 80 ด้านหน้า 80 เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ 80 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 80 นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 80 นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ รายการนี้รายการที่ 80 นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 81 นะคะ 81 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ 81 ด้านหน้า รายการนี้รายการที่ 81 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ 700 บาท 81 ด้านหลัง 81 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 81 นะคะ 700 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อกัน ต่อไปรายการที่ 82 82 เหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ 82 700 บาทนะคะ รายการที่ 82 700 บาทค่ะ ด้านหน้า 81 ถึง 82 นะคะ องค์ละ 700 บาท รายการนี้รายการที่ 82 นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ 700 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 83 รายการสุดท้ายค่ะ 83 รายการสุดท้ายนะคะ เป็นเหรียญหล่อพ่อไปนะคะ รายการที่ 83 นะคะ เปิดราคาไว้ที่ 1,800 บาท รายการที่ 83 นะคะ ด้านหน้า 83 ด้านหลัง 83 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 83 นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ 1,800 บาทนะคะ รายการที่ 83 นะคะ รายการที่ 83 นะคะ เหรียญหล่อพ่อไปนะคะ 1,800 บาทนะคะพี่ๆนะ ค่ะวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ 83 รายการนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ สามารถโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 081-493-9166 นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน QR code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง1รายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง2องค์ขึ้นไป แม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ